ครับสวัสดีครับวันนี้ เป็นวันหยุดแดดร้อนมากก็เลยแบบอยากจะ มาเล่นน้ำ พอดีมีรุ่นพี่เขาสูบบ่อจะจับปลาแถวบางไทรนะฮะ ก็เลยเดี๋ยววันนี้ทางน้องทำภารกิจจับปลากันสูบน้ำจับปลากันเดี๋ยวไปดูผลงานนะครับก่อนที่เราจะไปจับปลากันวันนี้นะครับเดี๋ยวเราเติมพลังกันด้วยก๋วยเตี๋ยวก่อนนะฮะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันแล้วเขาสูบบ่ออยู่ข้างใน ครับตอนนี้ถึงบ่อแล้วนะครับ บ่อไหนเพิ่งสูบน้ำแล้วนี่ก็ลดไปน่าสัก 30% แล้ว
ปลายมันโยน
เดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวเราหาอะไรเย็นๆกินกันก่อน
โยนให้ลง
อันนี้ครับพวกพี่ๆเจ้าของสวนทีมงาน
เราไม่ต้องถ่ายพี่ไม่อยากออก
แล้วก็ทีมงานน้องๆเอามาเพื่อจับปลากัน
มากินนะมากิน
สนุกสนาน มากินปลา
กินช่วยกินนะ
อะไรวะ โอเคเดี๋ยวไปดูผลงาน ระหว่างรอเดี๋ยวเรา มากินส้มตำนะพอดีมีแม่ครัวตำส้มตำตรงนั้นให้กินแล้วก็มีตำถั่วแล้วก็มะม่วง เนี่ย
น้ำเราขึ้นไปไหนได้
มะม่วงพริกเกลือมะม่วงในสวนนี่แหละมะม่วง
ว่า
อะไรนะล่องอกเอ้ย
อกล่อง
อกล่อง <laughs> มะม่วงอะไรนะเจ้าขมิ้น ในสวนเนี่ยอร่อย เก็บกินได้ทุกอย่างครับที่นี่มีทั้งมะนาว มี
นี่ตรงนี้ที่ถึงอยากจับ
มะขามเทศ มีกระท้อน
เต็มร้อยเนี่ย
มีมะม่วง แล้วก็มีหงส์ด้วย จวดไปน้อง วันนี้มีทีมงานมานะครับวันนี้พี่ต่อนะ พี่ต่ออะไรนะ ต่ออะไรนะ ต่ออะไรนะชื่อใน Facebook
ชาลอต
ชาลอต อันนี้ ก๊อต
อิงฟ้า
อิงฟ้าอะไรวะ
นี่ชาลอต อิงฟ้าเชื่อแล้วไปไหนไปนอนแล้ว
สงสัยไปนอนกันมั้งเนี่ยไอ้อันไปไหน
เออ
ไปไหนอีกนะ
เยี่ยมเยี่ยม
ขี้เหรอ
เยี่ยม
ไอ้ห่า
วัดอัสสัม
อาสำคัญ
อัสสัมว่ามึงเอามาเป็นภาระแหละ ว่าขากลับไปก้อนต้องขับ
เนื่องจากแบบว่าบ่อเราขุดไม่ทันนะคะ เราก็เลยต้องหว่านแหเอานะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าน้ำมันลึกมากแล้วทีนี้เราคาดคะเนเวลาผิด เดี๋ยวดูงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูหว่านแหธรรมชาติกันเนาะ
ได้แล้วปลานิลตัวหนึ่งหวานแห เดี๋ยวขึ้นไปดูว่าตัวใหญ่ไหม ไปส่งไปให้เขาเผาเลย เพราะว่าเขารอปลาเผาอยู่
อ้าว ไปต้องเป็นแบบว่า
เอาเลยนะ
โยนไม่เก่ง
จับเรือไว้นะกลัวเรือคว่ำ
ได้ เปล่าไม่เรือคว่ำไม่กลัวเราว่า
ดูได้เหรอ ตื้นไง โคนน้ำสาย
โชว์ปลาหน่อยโชว์ปลาหน่อยก้อนเร็ว
ผมไม่ได้ว่านู่นว่า อันนี้ขึ้นไปนู่นแหละให้เขาเผา
ลงไปหนูลงไป
ไป ขึ้นไป ตัวเล็กลงไป
โอ้ย
เฮ้ยอย่าไปเป็นหลักเองเอาไปเลย ให้ตัวเล็กแบกไปก็ได้ปะ
โอ้ไม่เอา
ไปขึ้นไปข้างบนไป
หนูยังไงหนูอะทำแน่นอน
ไป
นู่นว่าทางนั้นอ่ะ
ขึ้นไปข้างบน
โอ
โดน้แล้ว รอให้แล้ว เรือดีกว่ามั้งเรือ เอาเรือพี่ เรือดีกว่า
เจมส์พี่อาร์ตไง พี่อาร์ต
เรือผมก็อยากลง นั่งคันว่ะ เดี๋ยวผมเอาเรือไปช่วยนะ
จะแบกมา
ใช่ผมคนเดียวได้ คันนะ
ถึงว่าไม่ค่อย
แต่คนจับปลาจะจับเป็นแต่ถ้าคนมันดีดปั๊บโยนทันที
ยังเอา ไอ้ได้ตวงเอาถุงมาเลย เอาวิ่งมานี่แล้วเหยียบไปแล้ว เออ ไม่มีนะ
เอากำมันให้มันเหลือก้นๆอ่ะเพราะว่ารูมันมีรูขาด ปลาหมอ
ปลาหมอไปย่างเนาะอร่อย
แสดงว่าหมออยู่โรงพยาบาลกรุงเทพเลยหมอใหญ่มาก
อืม ไม่ใช่ ไปล่องนู้นละ เอาความหวังหมู่บ้าน
ได้เพิ่มไหม
ได้ปลาหมอปลาสลิด3 ปลาหมอ 1
ตกไรสัตว์เอ้ย
ไม่เอานี่
กะเพรามีชามเริ่มอยู่เดี๋ยวต้องฝากใครไปซื้อข้าวถ้าจะกินข้าวกันนะได้ยินเป็นกับแก้มก็ได้
ได้อะไรมาบ้าง
ช้อน ปลาสลิด
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ย
ขาวมาก
นี่เทใส่นี่เลย
แต่ปลากายนะใครอยากกลับไปทำบ้านก็กลับไปแล้วกันเพราะมันทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องขูดเนื้อออกแต่อร่อยมาก
เทโลดเทโลด เออ
แล้วนี่มันกลับไปส่งที่อ่ะ
ไปไหนต่อครับคุณบดินทร์
หวานแห
เรามีสมาชิกใหม่มาเพิ่มไหม
มีจักรพันธ์พรใสมานักการครับอันนี้
มา เร็วๆแนะนำ
หาปลา
เอก บอกกลางได้ปะ
ได้หมดเลย
เอาดิ
ลงแล้วบ้าง
เนี่ยนะ
บอกกลางเลย
เอาดิ
ลง
ได้หมดทุกร่องอ่ะ
เฮ้ยปลาลูกคอกก็มีไหมเห็นปลาลูกคอกไหมน่ะ
ไหน
นั่นไง
โอ้มันกัดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยลูกคอก
นี่ใหม่วะ
พี่เอก
ตรงนี้ทำไมมันสวย
มันมีด่าง
เอาด่างมากัดเลย
ชื่อออกเลย เฮ้ยดูอาดิร้องโอ้ยนู่น
<laughs> ให้แกถือไป
ทรมานที่ไหนยกนี้ อีกหน่อยไอ้เจิด
อุ้ยฝั่งโน้นนี่ไงปลาขึ้นเฮ้ยไปฝั่งโน้นก็ได้นะ
ไม่ไล่ได้เลยน้ำไอ้นี่มันไม่มีอะไรกวนเลย
เออฝั่งนี้
เพราะพี่โยนก็ดีอยู่
มันนี่ว่ะ
นี่ไงตะข่ายนี่
เดี๋ยวว่าเนี่ยลองนี่ก็ได้นี่
หรือจะเอาร่องเล็กก่อน
เนี่ยรูเนี่ย
แต่ที่เยอะจริงอะในผาเนี่ย
เอานี่ก่อนได้ไหมเนี่ยเห็นหลังเลยเนี่ย
อะไร ช่อนนะ
ไม่ใช่ไม่ไอ้นี่ตะข่าย
บ่มีด่างที่
กล้องอะไรเนี่ย
ไอโฟน
ไอโฟนอะไร อุ้ย บุญบังเฟเรียน
นอกจาก เราต้องไปลากจากข้างนอกเข้ามา
ต้องลากจบฝั่งนู้น
ลึกเลย
เฮ้ยลากเอาปลาซิวไปกินนี่หวะ
ลึกกว่าพี่ มียาปะเนี่ย
ปลาซิวร้อนเหรอ
คืออะไรอ่ะพี่อ้าว
มีปลาเปล่า
โอ้ยใส่หมวกไงเว้ย
มีป่ะ
เจอสักตัว
ตัวขาวเลยไหม มาหอดใส่หอดแว่นวะเดี๋ยว
มันมีปลา มันเป็นร่องนั้นนี่หว่า ปลา
ขา
จับขยำเจ้าของ
เฮ้ยปลาดุก
เหี้ยเกือบจะมาอยู่หอดฟ้าเนี่ยลงไปเล่นน้ำเสียงเลย
อะไร
ยังไง
มันจะหอดชั่วโมงกว่า
อาจมาลือไหมแล้วพี่ โอ้เอาแงงมาสอนปลาซิวพุ่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ก้อยอ่ะ
ก็เป็นแผลเลยตึ๊บ
มึง เดี๋ยวอันนี้
เฮ้ย
ไปจ้ะ
ไทยขึ้นเลยนุ่น
ไผ่ยาบๆเลย
ไปตด จุกแรงอีกเหรอ
นี่ไง
เหี้ยขากูไอ้สัตว์จับอย่าจับ
อ๋อเหรอ
เหี้ยหลอกกันไปหลอกกันมาเหี้ยเอ้ย
ผิดนะ
ไม่ได้กินแล้ว
ไปไหนวะ
มันเข้ามากระตุกแห
ใช่เมื่อกี้มันเข้า
ตัวเล็กเปล่า
เฮ้ย
อะไรก็
เล็กเปล่า
ใหญ่ขนาดนั้น
ตัวเล็กโมมเลย
มีซ้ายอยู่
ถ้าตัวใหญ่บีเครื่องก่อน
ไอ้อาร์ตขันเจ้าสุก
อ่านี่ลืมไหมรู้ละ
ไอ้ต้นลงน้ำได้นี่ข่อย
เออเออ
ไปเลยให้ไปเลยมาข้างหน้าเลย
นะลืมไม้เลย
โอ้ยคันมัน
ลอกคลองให้พี่เขาด้วย
เห็นปลา
ลอกคลองซาเกลือเหลียวยาง
หนาวแล้ว
เดี๋ยว มันอยู่ในเลนเหรอ
ยกไม่ขึ้นเออ
เก้า
ว่าอย่างนี้เจ้า
โอ้ยว่ามีแล้วนั่นน่ะแหมบ่ได้ไงปานนั้น
นี่
ยศ
วิ่งมานี่ไหมเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ขอนไม้เนี่ยอยู่ใต้ขอนไม้เนี่ย ขอนไม้กับเรือ
ช้าช้าทีละก้าว
เก้าคนละเก้า
ไม่มึงต้องเดินข้างหน้ามึงเดิน
ชิดขอบเนี้ยเจ้าอะชิด
เอาเหรอเออวะ
หน้าแหดิ
พี่ต่อชิดขอบหน่อยเออ
ตูดเอาตูดเดี๋ยวตูดดัน
เอาขอบเออเหมือนไอ้เองเนี่ย
นี่
เออ
เหยียบตกแล้วตกท้อง
ก็มืออื่นผ้าก็จะไปตาบเด้อ
อืม
ตาบดังแฮ
เนี่ยเล็กน้อยก็
ลากไม้มาด้วยวะเนี่ย
โอ้แหนี่ ผมใส่ตั้งแต่ปอซี่นะใส่เนี่ย
นี่
หาซอกมาเนี่ย
แฮติดกบดอกนี่แฮทำนี่
ผมมีแค่นี้แหละแหให้ติดไม้
ก็ปลาบืน
เดี๋ยวติดไม้ติดไม้
เอ้าทำอะไรเนี่ย
ไม้ป่ะ
มันชนจริงเมื่อกี้ ชนขาโต้ยอ่ะ ขาโต้ยเหรอ โต้ไปใส่มาเนี่ย ยังงงสิ โอ้ เรียกว่าอย่าลงมาคันใส่ อย่ากระยาน
เออ หมาแดง ยาฆ่าหญ้าตาหมาแดง
เอาจะหนีสักทีเดี๋ยวมึง
มันลื่นอย่างวะ มันเดินไม่ได้เหรอวะ
เป็นไงบ้างคะ
เหนื่อย ไม่ได้ปลา ขยะเยอะ
งมหอยนะ งมหอยเพื่อนหนูไหม
เนี่ยรอเนี่ย
งมหอยไหมงมหอย
รอดูผลงานก่อน
เฮ้ย ไม่ต้องแล้ว
ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
มันต้องรออ้าว
เพื่อนไปสุพรรณแล้วเหรอเนี่ย
ทำไมวะ
สวนแตง
ไม่ร้อน
นี่นะมันไปค่าสอซ่อม
ก่อนมีบอล
มีปลาช่อน มีปลาชักเกอร์ด้วย
ชิวมากเลยฮะ
มีปลา สลิด3 ตัวปลากาย1 ตัว
เฮ้ยใครเที่ยวมาเนี่ยชิวมากเลยนั่งชิว
ทำไมเราถึงไม่ได้แบบว่าไม่ได้ลงบ่อ
เครื่องสูบน้ำมันติดเครื่องช้าไปหน่อยก็เลยไม่ทัน
นั่งไม่เอาอะไรเลยดูเนี่ย
น่าจะต้องพรุ่งนี้
หวานแฮะ สรุปผลงานวันนี้
แห้ว
แห่พื้นเดียวอะไรบ้างไหม
แหเด็กด้วย
ไหน
แห่5 ศอกได้ปลาเลยนะแกบุญแล้ว เลิกถ่าย
ยังไงต่อ
กลับ
กินเหล้า
<laughs> ยังไงนะ
กินเหล้า อีกเยอะ
งานอะ
ฝากไว้ก่อน
เดี๋ยวบอกนี่เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพร้อมอุปกรณ์เลยเดี๋ยวหาพี่ต่อมาด้วยเอาอุปกรณ์มาถล่ม ได้ปะ
ฝากติดตามหน่อยฝากติดตาม
ฝากติดตาม เราบรรดาพวกเราด้วยฮะนายพรานหน้าใหม่
มีแหผืนนะได้หลายตัวแล้วป่ะ แหมัน ว่าช่วงแหมันนี่มันเล็ก ปลาวิ่ง
บ๊ายบายก่อน
ช่วงปลาวิ่งมันวิ่งเลย
แต่ถ้าในกำลังการผลิตอ่ะพอมันเยอะขึ้นเนี่ย มาตรฐานน่ะมันก็ลดลงไปเยอะ แต่ถ้าอย่างเราอ่ะเราทำให้คน เราลงเรือเนี่ยเราเน้น 100% เลยว่าต้องร้อยอ่ะ คือถ้าสมมติว่าพี่ เพราะว่าเขาหา แต่เราทั้งลงเนี่ยไม่ต้องเฉลี่ย100% เลย แล้วเนี่ยแฟนพี่ลงไปแล้วครับ อ้วนเลย